บริษัทมีเดียออฟมีเดียจำกัดมหาชน ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์อลังการ เกริกเกียรติยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินสยาม สุพรรณกัลยา
เมื่อผมมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำพระสุพรรณกัลยานี้ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะสามารถที่จะรวบรวมเรื่องเล่ากับ ปีพศแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีในโบราณเนี่ยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว นักแสดงเรื่องนี้นะครับมีถึงสามกลุ่มด้วยกันตั้งแต่นักแสดงอาวุโสนะครับระดับรุ่นครูทีเดียวเช่นอย่างคุณพิสารอัครเสรณีหรือว่าคุณสมภพเบญจาธิกุลประเภทที่สองคือนักแสดงระดับกลางๆนะครับอย่างคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และนักแสดงรุ่นใหม่เอี่ยมเลยนะครับคือคุณหญิงชลิสาหรือว่าคุณเล็กเจษฎาเราต้องร่วมงานกับนักแสดงทั้งสามประเภทในเวลาเดียวกันและในฉากเดียวกันด้วยบางครั้งนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะอธิบายความให้ให้ทุกคนเข้าใจ
จงจำไว้เสมอว่า หนทางอันยาวไกล สู่ความเป็นไทยของแผ่นดิน เริ่มต้นที่ตัวหลานนะสุวรรณเทวี
ท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เสียสละมากๆนะคะเป็นผู้หญิงที่ หญิงไม่คิดว่า บนโลกใบนี้จะมีคนที่เสียสละอย่างท่านอีกไหม แล้วพออ่านเนี่ยรู้สึกอยากจะรีบเล่น อยากจะเป็นท่านอยากจะเป็นท่านเร็วๆ
ไม่มีใครฆ่าหม่อมฉันได้หรอก เพราะหม่อมฉันตายตั้งแต่ก้าวแรกที่ล่วงพ้นอยุธยา
เตรียมเคลื่อนทัพเข้าหงสาวดี เราจะไปโจมตีให้มันพินาศ
ผมรับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับพอได้รับว่าเป็นพระนเรศวรมหาราชดีใจครับไม่คิดเลยว่าในชีวิตอีกอีกจะกลับมาได้สวมบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้อีกครั้งหนึ่ง
ข้าสมเพชในตัวเจ้าจริงๆมหาธรรมราชา เมืองพิษณุโลกที่พ่อข้าให้เจ้าครอง มันคงจะเล็กไปกระมัง เจ้าจึงได้คบกับหงสาวดีชักศึกเข้าบ้าน
ผมรับบทเป็นพระมหาธรรมราชา เป็นพ่อของพระสุพรรณกัลยาและพ่อของพระนเรศวรพระมหาธรรมราชาเนี่ยเป็นคนที่สุขุมคิดอะไรยาวไกล
ข้าไม่สงสัยแล้ว ทำไมไอ้เมืองคังมันถึงกล้าแข็งเมืองแต่ถึงยังไง ข้าจะต้องเอาชนะมันให้ได้ กลับไปประชุมวางแผนที่ค่ายกันก่อน นายไข่ไปตามเจ้านเรศมาพบข้าด้วย
รับบทเป็นพระมหาอุปราชาครับผมเป็นหลานของบุเรงนองแล้วก็เป็นลูกของนันทบุเรงครับ
เลิกพูดได้แล้ว ไม่เข้าข้างข้าแล้วมาซ้ำเติมอีก
เจ้าพี่กล้าตบหม่อมฉันเชียวเหรอ
ทำไมจะตบไม่ได้นะเมียฉันเร็วเพราะเจ้าไม่เคยรู้ใจข้า
แล้วเจ้าพี่ล่ะ เป็นสวามีชั้นไหน เคยรู้ใจหม่อมฉันบ้างหรือเปล่า หรือว่าวันๆเอาแต่สร้างตำหนักใหม่ไว้นอนกับชายา
ก็รับบทเป็นพระนางสิริกัญญาค่ะก็เป็นพระมเหสีของพระมหาอุปราชค่ะซึ่งเป็นลูกชายของ นันทบุเรงตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นค่อนข้างจะเป็นคนร้ายหรือว่าที่เรียกว่าตัวร้ายตามภาษาละครนะคะก็คือจะร้ายตามสิ่งแวดล้อมร้ายตามแม่ร้ายตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเหตุการณ์ผ่านมาเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จะตอนหลังก็จะคิดได้แล้วก็จะแบบเออเริ่มแบบว่า เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้ายินดี ที่พระองค์อ่อนน้อม ยอมรักษาชีวิตผู้คนไว้ แทนที่จะต้องต่อสู้กันจนถึงขั้นแตกหัก
บุเรงนองเนี่ยเป็นคนเก่ง เก่งทั้ง การปกครองเก่งทั้งการต่อสู้ เก่งทั้งการวางแผนทางเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ และสุดท้ายคือเก่งในเรื่องของความรัก
ในเมื่อพระองค์ ฝึกเจ้านเรศมีฝีมือทางด้านการรบ ทำไมไม่ส่งเขาไปปกป้องอยุธยาให้ล่ะเพคะ
คนไทย รู้สึกว่าเข้มแข็งกว่าแต่ก่อนมากเลย
อ๋อ ถ้าทรงหมายถึงองค์ดำแล้วก็ หม่อมฉันรับรองเพคะ ว่าน้องชายของหม่อมฉัน ยังภักดีต่อบัลลังก์หงสามิเสื่อมคลายเพคะ
ผมรับบทเป็นมังชัยสิงห์ครับ รับบทเป็นมังชัยสิงห์ก็คือ นันทบุเรงครับ ลูกของบุเรงนองครับ
พระเจ้าพี่ จะมัวยืนช้างอยู่ทำไมใต้ร่มไม้เชิญออกมาทำยุทธหัตถีกัน ให้เป็นเกียรติประวัติสืบไป
ผม พูดได้เต็มปากเลยว่าฉากยุทธหัตถีที่เราทำได้ในเรื่องนี้นะครับดีกว่าฉากยุทธหัตถีที่ผมเคยทำมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา เนื้อหาของเรื่องมันมีความประทับใจในตัวมันเองอยู่มากแล้วนะครับ แม้แต่เรื่องพระนเรศวรเองชีวิตของท่านก็เหมือนนิยาย ชีวิตของพระสุพรรณกัลยาเป็นนิยายยิ่งกว่าเสียอีก
สุพรรณกัลยา ประกาศศักดิ์ศรีความเป็นไทย เก้า กรกฎาคมนี้ในรูปแบบโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์เท่านั้น